ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะเข้าป่าเพื่อที่จะไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ด้านในป่าข้างในนู้นนะครับ ซึ่งอาจารย์คนนี้มีวิชาอาคมแกร่งกล้ามากเลยนะครับ ก็ทางด้านเวทมนต์ทางไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจ แกเก่งชำนาญในด้านนี้นะครับ ผมจะไปปรึกษาหารือเกี่ยวกับลุงคนหนึ่งนะครับ ที่ชอบกินของดิบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับทางด้านนี้หรือเปล่า อาการลุงผมดูแล้วแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก ก็จะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปเล่าให้กับอาจารย์คนนี้ฟังนะครับ ว่าลุงคนนี้มีอาการแบบนี้ ชอบกินแต่ของดิบๆ นะครับ ก็จะให้อาจารย์คนนี้มาช่วยดูอาการของลุงคนนี้หน่อยนะครับ ว่าลุงคนนี้เกิดจากอาการเกิดจากอะไรนะครับ งั้นไม่รอช้าพี่ๆ คนไหนที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆ ไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ป่าแถวนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้ต่างๆ นานาเลยนะครับ ดูอุดมความสมบูรณ์ของป่าผืนนี้นะครับ เขียวชุ่ม อะไรมันไหวๆ ข้างหน้านี่ปะ ครับ อาจารย์ที่ผมเดินทางกำลังจะไปหานี้ เก่งทางด้านเวทมนต์ไสยศาสตร์นะครับ ก็ไม่ว่าภูตผีปีศาจในละแวกแถวนี้แกก็ปราบมาแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็ผมจะนำเอาเรื่องราวของลุงคนนี้นะครับ ไปลองไปเล่าให้แกฟังดูนะครับ ว่าแกมีอาการแปลกประหลาดแบบนี้ บ่งบอกถึงอะไร หรือว่าแกเป็นอะไรกันแน่นะครับ ทำไมแกหงุดหงิดอยากกินแต่ของดิบอย่างเดียว มาโดยไม่ได้นัดหมายด้วยว่าจะเจอหรือเปล่านะอาจารย์ ก็มาเสี่ยงดวงเอาก็แล้วกัน ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์คนนี้มาก็ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายๆท่านมาเชิญท่านไปทำพิธีรักษานะครับ ถ้าเรามาโดยไม่ได้นัดหมายแกไว้ก็อาจจะไม่เจอแกนะครับ เอ๊ะ มันเหมือนมีอะไรไหวๆ ไหวๆ ด้านหน้านะวะ มันคืออะไรวะ มันเป็นสัตว์ป่าหรือเปล่า สัตว์ป่ามันวิ่งผ่านไปหรือเปล่าวะ เหมือนผมได้ยินเสียงเด็กมันร้องมาจากทางด้านนู้นนะ เด็กที่ไหนมันมาร้องอยู่แถวนี้วะเฮ้ย พี่ๆได้ยินไหม ทางด้านนู้นอ่ะ ผมว่าผมได้ยินนะ ได้ยินเสียงเด็กเหมือนเด็กร้องนะ เฮ้ย ผมเห็น
มึงอย่าร้อง ไปกับกู
เฮ้ย เหมือนใคร ลากเด็กไปทางนู้นนะเฮ้ย
ร้อง มึงอย่าร้อง
เฮ้ย ใครวะเฮ้ย
ไปเดินไป
เหมือนมันฉุดเด็กลากเด็กไปทางนู้นนะ เด็กร้องไห้ตลอดทางเลยนะครับ
ไป อย่าร้อง
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ผมว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปดักหน้ามันหน่อยนะครับ มันเป็นใครวะ มันมาฉุดลากเด็กไปอย่างนี้
มึงจะร้อง
เฮ้ย มึงหยุดก่อนเว้ย มึงหยุดก่อน มึงเอาลูกใครมา
ลูกกูเอง
เฮ้ย แล้วทำไมมันร้องไห้ขนาดเนี้ย มันใช่ลูกมึง มันใช่ลูกมึงหรือเปล่าวะ
ลูกกูนี่แหละ
แต่เด็กรู้สึกว่าเด็กมันกลัวมึงนั่นน่ะ
ลูกกูกูทำอะไรก็เรื่องของกู
เฮ้ย มึงทำร้ายเด็กไม่ได้นะเว้ย มึงไปทุบตีมันเหรอ
มันร้องของมันเอง
มึงปล่อยเด็กเลยนะ กูว่าไม่ใช่แล้ว มึงนี่ต้องไปลักลูกใครมาแน่ๆ
กูไม่ปล่อย ลูกกู ไป
เฮ้ย มึงหยุดก่อน กูว่ามึงต้องไปลักลูกใครมาแน่ๆเลยมึงเนี่ย
ลูกกูนี่แหละอย่ามายุ่ง ไป
เฮ้ย มึงหยุดก่อน
ไป
เฮ้ย กูบอกมึงว่ามึงหยุดก่อนได้ไหมกูว่ามึงไม่ใช่แล้วมึงอะมาก่อนมึงหยุดปล่อยเด็กเลยปล่อยเด็กมึงปล่อยเด็กเลย
มึงอย่ามายุ่งได้ไหมลูกกูเอง
แต่เด็กมันร้องไห้ขนาดนี้กูว่าไม่ใช่ลูกมึงแน่แหละ
มันร้องเอง
มึงปล่อยเด็กเลยงั้นมึงปล่อยกูไม่เชื่อใจมึงแล้ว
มึงอย่ามายุ่งกับกูพาเด็กกลับบ้าน
มึงปล่อย มึงจะต้องให้กูลง ไม้ลงมือกับมึงนะเว้ย
อย่ามายุ่งกับกู
เด็กมันร้องไห้ขนาดนี้มึงไม่สงสารมันยังไงวะ
มันร้องของมันเอง
มันร้องเองไม่ได้แล้วมึงต้องไป เอาใครมาลูกใครมาแน่ๆเลย ไปไหนแล้วกูว่าวันนี้กูไม่ให้มึงไปแล้ว
มึงจะมายุ่งกับกู
มึงปล่อยเด็กมึงตีมึงนะมึงปล่อยเลย เอาเด็กออกมา เฮ้ย มึงสู้กู เฮ้ย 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 มึงไปวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเด็ก เฮ้ย เฮ้ยไปเด็ก ไป กูบอกให้มึงปล่อยเด็กมึงได้ยินไหมมึงหลังนี้เฮ้ย เฮ้ยไป ไปเลย ไป เหี้ยแม่ง ต้องให้กูออกแรงได้ เวนมึงไปเอาลูกใครมาวะ ไอ้หนู มึงอย่าร้อง อย่าร้องอย่าร้องปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วอย่าร้อง เงียบได้แล้วมึงเงียบเงียบ ไอ้หนูเอ็งมาจากที่ไหนวะ ไหนเอ็งจะไปขยี้ตาขนาดนี้ตาก็แดงหมดเลยดิ ไม่ร้องไม่ร้องโอ้โอ้ไม่ร้อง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  ไหนลองบอกลุงที่ว่าแม่อยู่ที่ไหน มาจากที่ไหนเนี่ย โอ้ย เด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียวนะพี่ สอบถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย บ้านหนูอยู่ที่ไหนเดี๋ยวลุงพาไปส่ง ไหนลองนั่งดิลองนั่งก่อนนั่งก่อนลองนั่งคุยกับลุงใจเย็นไอ้หนู ใจเย็น ไหนลองเล่าให้ลุงฟังที่บ้านเองอยู่ที่ไหน พ่อแม่อยู่ไหนอ่ะ ไม่ต้องร้องแล้วเลยเงียบได้แล้ว เอาแล้วที่งานเข้าแล้ว งานนี้ สื่อสารกับเด็กไม่รู้เรื่องเลยนะครับเด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียว แต่เมื่อกี้นี่ผมเห็นไอ้โจรมันลากมาจากทางฝั่งมาฝั่งนู้นนะ ผมคิดว่าบ้านเด็กหรือพ่อแม่เด็กน่าจะอยู่ทางนู้นมากกว่า เดี๋ยวผมจะพาเด็กคนนี้ย้อนกลับไปหา พ่อแม่เด็กทางนู้นนะ ไม่ต้องร้องให้หนูเองปลอดภัยแล้วลุกขึ้นเร็วเดี๋ยวลุงพาจะไปหาแม่เอง ไป เองอยู่ตรงนี้ไม่ได้เองต้องไป ไหนเองลองพาลุงไปดิว่าบ้านเองอยู่ไหนไปถูกไหม ไปบ้านถูกไหมเนี่ย เอาแล้วเด็กไม่พูดเลยนะครับ ฝนก็ตกลงมาด้วย เวรเลยงานนี้ มาตกอะไรตอนนี้วะเฮ้ย พี่ๆครับ สื่อสารคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องเลยนะครับเด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าเด็กคงจะตกใจจากการฉุด ลากมาของไอ้โจรนั่นนะครับเด็กกลัว เอายังไงดีผมว่าผมต้องพา เด็กคนนี้ กลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าปล่อยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้โจรมันก็ย้อนกลับมาเอาอีก เงียบได้แล้วลูกเงียบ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 เดี๋ยวลุงจะพากลับบ้าน ไหนลองเล็งลองเล่าให้ลุงฟังดิว่า พ่อกับแม่เองอยู่ที่ไหนวะ ลุงจะได้นำพากลับไปถูก เด็กไม่พูดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ขอเด็กคนนี้ กลับไปอยู่ก่อนนะครับ ผมไม่ เด็กคนนี้ก็ร้องไห้ตลอดทางเลยนะครับฝนก็ตก โอ้ยอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับนี่พี่ๆครับฝนก็กำลังโปรยปลายลงมาเลย ครับนี่ครับฝนตกลงมาด้วย เราหลบฝนตรงนี้ก่อนสักแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวลุงค่อยพากลับออกไปข้างนอก ตรงนี้ฝนก็ตกเหลือเกิน เงียบเงียบเงียบลุง เองหนูเองปลอดภัยแล้วลองหยุดร้องได้แล้ว เองไม่ต้องกลัวลุงมาช่วยเองแล้ว พี่ๆถ้าผมพาเด็กคนนี้กลับบ้าน ปัญหามันจะเข้าผมไหมครับ ถ้าเกิดว่าเขาถามว่าเองไปเอาเด็กมาจากไหนเนี่ยผมจะตอบว่ายังไงดีครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งฝนก็ตกหนาขึ้นทุกทีเลยนะครับ ฟ้าก็ร้องฝนก็ตก ชักไม่ค่อยได้เรื่อง เด็กคนนี้ก็ร้องไห้ไม่หยุดสักทีเลยนะครับฝนก็ตกเด็กก็ร้อง ฝนตกหนาไม่ขึ้นตรงเทียพี่งั้นผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สื่อสารกับเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยออกติดตามหาแม่ น้องให้เขาอีกทีนะครับ ไปดูเองตามข้ามาเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฝนก็ตก พี่ผมขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝนตกมากเลยนะครับ